คลิปที่นำมาพากย์ลิงก์ต้นฉบับจะอยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูและกดติดตามต้นฉบับกันด้วยนะ ให้เสียงภาษาไทยโดยตาต้าเอง และแล้วตอนนี้ จะทำยังไงดีเนี่ย ถ้ากอดเธอเลยทั้งที่แบบนี้จะดีหรือเปล่านะ ไม่สิเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดกอดแล้วตื่นขึ้นมาล่ะ ไม่สิต่อให้กอดแล้วตื่นขึ้นมาจริงมันจะมีปัญหาอะไรเล่า ก็อายากะจังน่ะเป็นภรรยาของเรานี่นะ กอดเป็นครั้งแรกเลย ผู้หญิงตัวอุ่นขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นอกจากนี้แบบว่ากลิ่นหอมมากจนสมองวูบไปเลย อ่าแย่แล้วทั้งตัวอุ่นแล้วก็หอมด้วยอ่ะ ยัยแย่แล้วแบบนี้จะโดนจับได้ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ได้การล่ะนี่มันไม่ไหวจริงๆไม่ไหวไง และแล้วผมก็นอนไม่หลับจนได้ เมื่อกี้อายากะจังคงจะนอนละเมอละมั้งนะ แต่ว่าพอมาคิดดูดีๆแล้วเธอยังเป็นผู้เยาว์อยู่เลยนี่นา